ครับสวัสดีครับพามาดูคลิปนี้นะครับปลูก เงาะดินเหนียวครับทุ่งนาเก่าดินเหนียวครับ สองอาทิตย์ที่แล้วครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็รดน้ำ ปรากฏว่าอ่าแทงยอดออกมาแล้วครับแตกยอดออกมาแล้ว ยอดนี้แหละครับจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดดอก ถ้าไม่ผิดนะ ปีที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า เงาะตัวนี้เนี่ย น่าจะสี่ห้าปีผมไม่แน่ใจนะ ตีไปเป็นห้าปีแล้วกันเพราะว่ามันปลูกดินเหนียวนะครับ ปีที่แล้วก็ออกออกผลเรียบร้อยนะครับปีนี้น่าจะ เยอะกว่าเดิม เพราะว่าอ่ากิ่งเยอะขึ้นใบเยอะขึ้นนะ ดินเหนียวเลยครับ โป่งๆเลยครับนี่ ก็พยายามใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เยอะๆนะครับ สองอาทิตย์ครับใส่เข้าไปปุ๊บแทงยอดเลยครับนี่ครับ ถ้าน้ำไม่ถึงยอดก็จะไหม้นะ แห้งกรอบแล้วก็เหี่ยวนะครับเหมือนตัวนี้ครับ